ราศีตุลการงานดีเจริญก้าวหน้า การเงินดี แต่ระวังทุกขลาภ ความฮักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ พยากรณ์ดวงรายปักษ์กันนะครับ เกินเดือนหลังครับ วันที่ สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีตุลครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า ตุลงานดีมีความสำเร็จ งานดีมีความสำเร็จนะครับ หรือว่าท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ และขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและก็ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระศุกร์เป็นดาววาสนานะครับ ซึ่งก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับ ดาวพระศุกร์ครองตำแหน่งราชาโชคนะถือว่าดีอยู่แล้วครับช่วง สี่สิบสาม วันก่อนหน้านี้ถอยหลังนะครับนับจากนี้ไปจะกลับมาฟื้นแล้วก็รอไปข้างหน้านะครับวาสนาก็มาดีเด่นเช่นกว่าเดือนที่แล้วนะครับ มาอยู่ที่เรื่องการงานถือว่างานดีแน่นอนครับ ผลตอบแทนจากการทำงานก็ดีใครทำมาค้าขายอิดน้อยแต่สตังค์หนักขึ้นถือว่ายิ้มได้นะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลมรณะนะครับความหมายดีนะครับ หมายถึงว่า การเนี่ยการงานอย่างเงี้ยคุณจะเนี่ยได้ทันใดทำงานบริษัทงานองค์กรช่วงนี้โดดเด่นนะครับติดต่องานทางไกลงานอย่างเงี้ยคุณผ่านได้หมดผลงานเป็นของคุณครับ บางท่านก็ยิบจับอะไรอย่างก็ได้สตังค์กลุ่มก้อนด้วยนะมรณะหมายถึงมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับ งานกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่านักขายช่วงนี้เนี่ยได้ดีครับ ดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายมาแล้วครับจุลลาภะนะย้ายขึ้นมาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับต้องมองว่ามีโชคมีลาภก็จริงแต่มักจะเก็บไว้บ่อยู่ครับ ถ้ามองของวาสนานะของโชคลาภลาภร้อยมีนะแต่มันเก็บบ่อยู่หรือว่าบางครั้งมันต้องแบ่งสรรปันส่วนนะครับคนที่เกี่ยวข้องพ่องนะครับ จะได้เก็บไว้บางส่วนได้ครับ ดาวพระเกตุและดาวบุญใหญ่มาอยู่ที่เรือนสุภาช่วงนี้คุณก็มักได้รับความช่วยเหลือนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าบุพการีผู้ช่วยเหลือคุณได้นะครับช่วยเหลือคุณดีแน่นอนนะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดเป็นต้นไปครับ ดาวพระศุกร์และก็ดาวพระพุธย้ายพร้อมกันดาวพระศุกร์เป็นดาววาสนาของคุณนะมาอยู่ที่เรือนลาภะนะต้องบอกว่านับจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ยดาววาสนาของคุณเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภลาภผล ถ้าเป็นการทำงานหมายถึงว่า ความสำเร็จมีคนนิยมหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานนำพาไปเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะครับ หรือว่าวาสนาเด่นนะครับแต่เป็นดาวจุลมรณะก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าเสียครับเพราะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะหมายถึงว่ากว่าจะไปถึงเรื่องของผลตอบแทนที่พิเศษฉะนั้นมันต้องอิดมันต้องเหนื่อยเหมือนกันครับ บางครั้งต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆงานเดิมๆนะคุณไปยิบชับแก้ไขคุณจะเนี่ยได้นะครับและมีความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับ ซึ่งเรามาพยากรณ์ต่อตีดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระจันทร์ครับช่วยเรื่องการงานโดยตรงนะครับ ย้ายราศีหกเตี่ยในช่วงเกินเดือนหลังนี่เรามาดูเป็นช่วงวันนะครับพิจารณาช่วยกันครับ วันที่สิบแปด สิบเก้าช่วงนี้การงานดีนะครับการงานคุ้มหลักแค่นี้มันอิดน้อยนะงานบริษัทองค์กรอ่ะ แต่ก็สู้ครับสู้แล้วผลงานเป็น มีความโดดเด่นนะครับความก้าวหน้าก็ย่อมมีใครทำมาค้าขายอิดก็จริงแต่ยิ้มได้นะครับ อิดแต่แต่นะสตังเข้ามาหนักคุ้มครับสาวถึงสิบเอ็ดครับดาวพระจันทร์อยู่อ่อนกำลังครับช่วงนี้ก็ อยู่ที่เรื่องการเงินตัวนะครับขอให้เจ้าลัคนาราศีตุลระมัดระวังเรื่องของธุรกรรมการเงินครับโมบายแบงกิ้งโทรศัพท์มือถือนะเช็คให้ดีอาจจะผิดพลาดหลุด เล็ดลอดอะไรอย่างก็ได้บางทางก็กดสตังค์ผิดกดเบรกบัญชีผิดอย่างก็ดูให้ดีครับ หรือว่าถ้าทำธุรกรรมก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการโจรกรรมตัวนะครับถ้าเป็นการแยกการแยกงาน ถ้าได้ทำงานเอกสารตัวเลขการเงินบัญชีงบประมาณดูให้ดีครับ ผิดพลาดสตังค์หรือว่าเป็น เรื่องของงานมันก็จะเสียหายได้นะหรือว่าทำมาค้าขายก็ต้องดูให้ดีครับ วันที่สองถึงสามนะครับ การงานช่วงนี้ถือว่าดีครับได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานดีครับสามารถเป็นใจเป็นวันดีๆเลยนะครับทางได้ที่เป็นโปรก้าแมก้านะครับเสนอขายของให้กับลูกค้าช่วงนี้ผ่านได้ดีครับ สสี่ถึงหกช่วงนี้การงานก็ถือว่าอ่อนกำลังมานิดนึงนะแต่ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่างานช่วงนี้มักจะเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้านักเป็นพิเศษถ้าถ้าได้เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับเป็นวันในการดีลงานใหญ่ๆงานสำคัญเนี่ยหรือว่าสัญญาอย่างช่วงนี้ ถ้าเลี่ยงไปได้ก็เลี่ยงนะครับเพราะว่าเขามักจะต่อรองเขามักจะเสียเปรียบนะครับหรือว่าว่าใครจะสำเร็จผลต่อได้ เจ็ดถึงแปดช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับงานก็มาฟื้นนะครับแล้วก็วันที่เก้าถึงสามสิบช่วงนี้การงานก็ระมัดระวังนิดหนึ่งครับเรื่องของการเนี่ยการในงานแบบส่วนรวมอาจจะว่าเข้าใจกันกับคนรอบข้างนะครับต้องคุยกันให้ดีครับ เรื่องของการสังคมโดยรวม ดาวพฤหัสบดียังถอยหลังเช่นเดียวกันนะ คือว่าถ้าทำงานก็เปิดโรงงานก็ต้องอุ้ยกันให้นักครับบางครั้ง ถ้าไปอู้เรื่องเก่านะปัญหาเก่าๆก็พูดมามันอาจจะมาเข้าใจกันได้นะครับต้องประคับประคองนะครับความสัมพันธ์ที่ดีใครทำมาค้าขายพยายามรักษาฐานลูกค้าเดิมๆนะครับลูกค้าประจำของคุณเนี่ยครับ จะซื้อของคุณนักนะประคับประคองไปได้นะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดเป็นต้นมาแล้วนะครับวัน สิบแปดนะแห่งเดือนหนึ่งนะดาวพระอาทิตย์นะเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ที่วินาศถ้ามองของการทำงานหมายถึงว่า รายได้พิเศษหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงาน ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้ไม่แล้วมันต้องมีการหลู่แย่งกันนะครับบางท่านผลงานเด่นละดนแย่งซีนผลงานไปได้ก็หูดวงก่อนก็ระมัดระวังนะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดเป็นต้นไปครับดาวพระพุธนะเจ้าเรือนสุภะมาเป็นเกษตรแล้วก็ อุดรอเป็นมหาอุดนะต้องบอกว่าวาสนาด้านการงานของเจ้าลัคนา ราศีตุลนะจะได้รับความช่วยเหลือแบบพิเศษนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายดีที่สุดนะครับในสิบสองราศีเลยนะครับแถมประมาณ เกือบเดือนเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนการเงินนะ ช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งมหาจักรอยู่นะครับถือว่าเข้มแข็งที่สุดนะครับเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาดีแน่นอนครับดีนักตัว แต่อยู่ที่เรือนวินาศหมายถึงว่ามี ส่วนรั่วไหลหรือว่ารายจ่ายตัวมาครับรายได้เข้ามารายจ่ายก็เข้ามานะต้องวางแผนให้ดีครับ การทำมาหารายได้คุณดีอยู่แล้วนะครับส่วนรายจ่ายรายจ่ายบ่น่ากังวลครับเพราะว่าคุณบริหารจัดการได้นะครับดาวพระศุกร์ยังถือว่าให้คุณกับคุณอยู่นะให้ ส่งกระแสกำลังที่ดีครับมีโอกาสเรื่องของ รายได้พิเศษหรือว่าเป็นห้องว่าโชคลาภทางด้านการเงินจากการลงทุนด้วยนะครับช่วง วันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยท่านใดที่เป็นนักเทรดมีเกณฑ์นะครับ ติดลมบนติดดอยอยู่มีเกณฑ์ลงมาได้แล้วนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ครับจุลลาภะก็ยังมาอยู่ที่เรือนวินาศก็ชัดเจนครับถ้าเป็น โชคลาภทางด้านการเงินแบบลอยๆแบบฟุกๆมันเป็นของห้อนครับคุณจะเก็บมาอยู่ครับ ใครมีแฟนหรือแฟนเก็บหรือเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นดีกว่านะครับหรือว่ามีเปิดโรงงานกับแบ่งสรรปันส่วนกับห้องนะครับจะได้รักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับ แล้วก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายจ่ายภาพรวมคุณบริหารได้อยู่แล้วรายได้ มีรายได้ดีอยู่แล้วนะมีรายจ่ายแฝงแค่นั้นนะครับวางแผนให้ดีมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บได้ครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนกู่ครองนะช่วงนี้ถือว่าดีแน่นอนนะครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ยเป็นความฮักที่ช่วยเหลือกันแทบกูเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแยกการแยกงานด้วยกันสนับสนุนกันอยู่เบื้องหลังนะครับท่านี้อาจจะมีเวลาบ่ใครตรงกันพ้องนะเรื่องของ การงานนะมันยังหรือว่าการประกอบอาชีพอาจจะ มีเรื่องของการเดินทางห่างไกลกันพ้องนะอู้คุยกันให้ดีนะครับท่านี้ก็ต้องดูแลแฟนให้ดีหน่อยอย่างช่วงที่บอกนะครับแฟนอาจจะบ่สบายได้นะครับในช่วงนี้ประคับประคองกันไปได้นะถือว่าเป็นความรักดีครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับดาว ดาวฮักใหม่ก็ถือว่าดีนะมีโอกาสที่คุณจะมีเสน่ห์หนักที่สุดนะครับ ในช่วง วันที่สิบแปดถึงสิบแปดอาจจะมีคนแนะนำมาให้รู้จักกันก็ได้นะครับมีเกณฑ์ตีพบเจอจากการยากการในงานนะครับหรือว่า มีสายงานวิชาชีพแบบเดียวกันกับคุณครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับส่งเสริมกันดีเรื่องของการงาน แล้วก็หลังจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ยจะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภให้กับคุณครับ เปิดใจกันพูดคุยกันได้ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ตัวเองนะครับเพราะว่าดาวอิงครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับ กระผมขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ สรุปดวงรายปักษ์กึ่งเดือนหลังครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ การงานโดยรวมถือว่าดีนะครับเจริญก้าวหน้าการเงินก็ดีรายได้หนักครับแต่ระวังรายจ่ายเป็นทุกขลาภบางครั้งครับแล้วก็ความมักโดยรวมถือว่าดีเอาใจใส่กันนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุล พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า ตุลงานดีมีความสำเร็จ ขอให้ท่านมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้าความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ